สวัสดีค่ะคุณสลิสาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ของคุณสลิสาเนี่ยตอนนั้นสั้นประมาณ 450 นะคะทั้งสองตา แต่ว่าตอนที่มาตรวจเนี่ยพบว่ากระจกตาค่อนข้างบางนะคะ หนาประมาณ 470 ค่ะ หมอก็เลยเลือกวิธี trans PRK ให้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นคุณสลิสาตอนที่ตัดสินใจมาทำเนี่ยมีปัญหาอะไรกับการใส่แว่นหรือว่าคอนแทคเลนส์นะคะ
ค่ะ ก็ใส่ทั้งแว่นแล้วก็คอนแทคเลนส์เนี่ยมาประมาณ 19 ปีแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงคือตื่นเช้ามาต้องแบบเสียเวลา แล้วก็มีปัญหาคือใส่นานปุ๊บเนี่ยตาค่อนข้างแห้งแล้วก็ตาอักเสบบ่อยก็เลยตัดสินใจที่จะมาหาคุณหมอเพื่อแก้ไขปัญหาสายตาสั้นค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ทำไปเดือนหนึ่งแล้วเนาะ trans PRK เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ ดีมากค่ะตื่นมานี่คือโลกแบบ HD มาเลยคือตอนนี้1เดือนเนี่ยคุณหมอเมื่อสักครู่ได้ตรวจกับคุณหมอก็คือมองเห็นชัดเจนมากคุณหมอบอกรักษาตัวเองได้แบบดีและแผลหายดีมากก็คือแบบโอเคเลยค่ะ
ค่ะ ก็อันเนี้ยก็เป็นเคสหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่กระจกตาบางนะคะ แต่ว่ายังสามารถทำได้ด้วยวิธี trans PRK นะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือการมองเห็นเนี่ยจะกลับมาค่อนข้างเร็วนะคะ เทียบกับ PRK แบบเดิมค่ะ งั้นก็ดูแลตัวเองต่อเนาะ แล้วเดี๋ยวนัดเจอกันคราวหน้านะคะ
ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวยขึ้นทุกวันค่ะ
ค่ะ